สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่ได้กดบันทึกต้องขออภัยก็เลยช้านะครับ ก็เรามาสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับอันนี้ก็ เบอร์ติดต่อสอบถาม ไอ ดี ไลน์ นะครับงวดนี้แอดยังไม่ได้ไปปรับสมุดยอด ผ้าป่าเนาะเนื่องจากงวดที่แล้วก็อาจจะ เลขอาจจะยังไม่เข้าเต็มๆก็เลยคิดว่ายอดอาจจะยังไม่เยอะเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับท่านใดที่อยากร่วมบุญนะครับก็ทักมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับทัก ไอ ดี ไลน์ จะดีมากครับผม หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมานะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับเลขที่ไม่เหมือนเขาก่อนนะครับ ไปเร็วเลยนะครับเลขคุณตาเชียนนะครับ สามหนึ่งสามเฉียดมาสามงวดแล้ว งวดนี้แอดกำลังคิดไปถึงเลขเรือที่ไฟไหม้เนาะ ก็สี่สามสองนะครับอันนี้ถ้ามาสามสองสามได้ไหมก็ได้นะครับถ้าเราขึ้นลงเนาะ ขึ้นตรงกลางเนาะ ก็หรือใครจะเล่นหนึ่งสอง หนึ่งสี่มันยังไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ ก็ ส่วนช่างโดะน่าจะสองเอ่อสามห้าสองนะครับก็ถือว่าใกล้ๆกับเลขเรือเหมือนกันนะครับ ต่อไปเอาเลขใครก่อนเอ่ยเลขที่ไม่เหมือนเขามี ส่วนใหญ่จะเหมือนนะครับงวดนี้เลขเข้ากันนะครับ เจ๊หนอนนะครับเจ๊หนอนงวด เอ่อวันจริงๆวันที่จะลงเจ๊หนอนนะควรลงวันอาทิตย์ถ้าลงวันอาทิตย์อ่ะฮานอยออกสี่ สี่หกเก้าหรือสี่เก้าหกเลยนะสามตัวเลยนะ เออพอดีแอดติดธุระไปบุรีรัมย์นะครับส่วนห้าห้านี่ก็น่าจะยังไม่มานะครับเนาะ ก็ถือว่าก็ไปชนกันเลขคุณยายอยู่นะครับสี่เก้าหกนะครับต่อไปเอาเลขใครก่อน อ๋อเลขสมบัติแล้วกันนะครับสมบัติแปดหกหนึ่งนะครับฝันว่าคนฝันแม่นมาบอกนะครับแต่คนฝันแม่นจริงๆวันนี้เขาได้อะไรนะสองสามสี่นะครับอุ้ยเป็นเลขเรือ เรือไฟไหม้เลยนะสี่สามสองแต่เขาได้สองสามสี่แล้วก็เลขสี่แปดอันนี้เขาให้ดูโพยแล้วนะเขาไม่พูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนเอาเลขเขาไปลงนะครับก็มีจริงๆนะครับเรื่องนี้เขาก็เลยแบบไม่พูดดีกว่านะครับ ก็ส่วนเราก็คลิปน้อยแต่ก็แน่นนะครับไม่ไม่มีการเอาเลขคนอื่นมาทำเป็นเลขเจ้าของเด็ดขาดนะครับ ต่อไปก็เลขใครเอ่ยเมื่อกี้แปดหก แปดหกก็ชนกับน้องโอโซนเนาะสมบัติชนกับน้องโอโซน น้องโอโซนงวดนี้ เก้าแปดหกน้องย้ำเก้าแปดนะจริงๆก็ถือว่าย้ำเก้าแปดอยู่ แต่มือพูดไปพูดมาเนาะกลับไปกลับมาต้องบอกว่ามีกระแสทีเดียวนะครับเลขแปดหกนะครับมาชนกับสมบัติ และก็ศูนย์แปดด้วยส่วนสามหนึ่งนะครับไปชนกับคุณตาเชียนเนาะ ไม่ค่อยมีกระแสเท่าไหร่นะครับศูนย์แปดนี่ก็ไปชนกับคุณยายนะครับเดี๋ยวดูให้ครบก่อนนะครับ ต่อไปเลขใครหรือเลขน้องรัฐนะครับ น้องรัฐนี่ก็ โอ้ถ้ากลับเมื่อกี้ก็ชนกับน้องโอโซนอยู่นะ น้องโอโซนก็ถือว่ามีเก้าแปดนะครับเก้าแปดน้องย้ำแปดเก้า เก้าแปด เก้าแปดหกอ่า ก็ถือว่าอันนี้แปดศูนย์ได้ไหมได้นะครับแปดศูนย์ เก้าศูนย์ชนกับ น้องโอโซนนะครับที่แปดศูนย์นะครับ ก็ถือว่าวันนี้มีคนฝันฝันเดี๋ยวนะครับฝันเลขนี้เยอะนะ ต่อไปเลข ก็เลขคุณยายนะครับเลขคุณยายไปชนกับใครอะ ชนกับเลขน้องอ้นผู้ชายนะครับคนที่ฝันได้เก้าศูนย์สามนะครับ คนที่ฝันได้หกศูนย์แปดเห็นเลขลอยมาเนาะ ก็ อืม ก็หกแปดได้นะครับหกแปดได้ศูนย์แปดได้หกศูนย์กระแสน้อยนะครับส่วนคุณยายนะครับ อันนี้ก็แหมบอกหกเก้าเลยนะครับส่วนที่ฝันย้ำจริงๆคือศูนย์แปดนะครับงวดนี้ต้องบอกว่าแหม เลขสวยนะครับเลขสวยมากหกศูนย์แปดเหมือนอันนี้เลย ศูนย์แปดเก้าได้ไหมได้ครับ แต่ว่าหลักๆก็คือแปดศูนย์เนาะ เอาละครับน่าจะหมดเนาะ เอ่อหกเก้าก็ชนกับเจ๊หนอนนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับ เอ่องวดนี้ส่งประกวดก่อนแล้วค่อยมีวันนี้มีจับชุดสามตัวมาให้กันนะครับ อันดับหนึ่งงวดนี้ส่งประกวดต้องให้แปดเก้าเก้าแปดนะครับ น้องรัฐนะครับแล้วก็น้องโอโซนด้วยนะครับ ก็ มีคนฝันเห็นพระเทพนะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระเทพก็ อายุจริงๆพระชนมายุหกสิบเก้าแต่ว่าพศเกิดสองสี่แปดเก้าใช่ไหม คนก็เลยอืมตี กันอย่างนี้เลยนะครับแอดก็ฝันนะว่าคุณยายมาบอกเลข มาบอกแปดเก้าเลยนะ มาบอกแปดเก้าแอดเลยแล้วก็พอมาวันหลังฝันเหมือนว่า ป๋าเปรมอ่ะ ว่าเขาจัดงานศพป๋าเปรมเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอายุเก้าสิบแปดนะครับเนาะก็ถือว่าชนนะครับชนกันนะครับอันนี้ฝันตัวเองนะครับส่วนอันดับสองนะครับก็ต้องยกให้ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับเลขคุณยายนะครับแล้วก็น้องรัฐได้ไหมได้นะครับเพราะศูนย์เก้าแปดตัดเล่นเก้าศูนย์แปดศูนย์ได้นะครับน้องรัฐ แล้วก็ใครครับน้องอ้นผู้ชายเนาะศูนย์แปดเหมือนกันนะครับชนกับเลขคุณยาย น้องโอโซนนะครับเลขกุญแจด้านหน้านะครับศูนย์แปดสามหนึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในหมวดนี้เหมือนกันงวดนี้เลขชนกันนะ แล้วก็น้องโอโซนกับน้องรัฐนะเก้าแปดแปดเก้านี่เขาเคยแบบ งวดนั้นเจ็ดเก้าก็ฝันตรงกันเป๊ะเลยนะแต่น้องโอโซนเขาไม่ได้ฝันนะเขามาบอกนะครับก็ถือว่างวดนี้ชนกันเนาะส่วนอันดับสามนะยกให้หกเก้ากับหกแปด เอ่อมีใครบ้างล่ะครับหกเก้าคุณยายเจ๊หนอน น้องโอโซนหกแปดกับสมบัตินะครับงวดนี้ก็ต้องยกให้เอ่ออยู่อันดับสาม ต้องบอกว่ามีกระแสนะครับหกแปดนี่มีกระแสทีเดียวนะครับงวดนี้ ส่วนอันดับสี่นะครับยกให้เจ็ดศูนย์นะครับก็เจ็ดศูนย์น่าจะเป็นเลข แปลงเลขคุณยายมาเนาะถือว่ามีกระแสนะครับแถวนี้จะดังอยู่เจ็ดศูนย์กับ กับหกแปดนะครับแอดเห็นเห็นเห็นเขาดังๆกันนะครับ หกศูนย์กับหกแปดส่วนเก้าศูนย์ก็กระแสไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อันดับสามอันดับสี่นี่ก็ถือว่ากันนะครับแต่เป็นเลขที่โอ้โหยังเจ็ดศูนย์นี่ แอดว่ามีลุ้นเหมือนกันนะ เออหกแปดหกเก้านี่โอ้โหแบบต้องกันนะถ้าเราเล่นแบบไม่เจ็บตัวเนาะเล่นแบบ เอ่อ ไม่ไม่ให้เจ็บตัวนะทุกตรงๆไม่ให้เสียหายเนาะก็เอาทุนคืนอย่างน้อยนะครับส่วนเน้นๆก็จะมีแปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์เนาะ เอาลองมาจัดชุดสามตัวกันดูนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะลองจัดดู ชุดที่หนึ่งนะครับอ่ะ ก็คือว่าถ้าถ้าแปดเก้ามาสมมติว่ามาข้างบนนะ ก็อ่ะศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้าเนาะ อ่ะมีคนฝันเห็นในหลวงศูนย์แปดเก้านะครับแล้วก็ฝันเห็น พระเทพนะครับสี่แปดเก้าเนี่ยสองสี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า สี่แปดเก้านะครับแล้วก็สามแปดเก้านะครับแอดจัดชุดดูนะครับนี่คือชุดที่หนึ่งนะครับถ้ามาข้างบนเนาะส่วนชุดที่สองนะครับถ้าถ้าแปดศูนย์มา ถ้าแปดศูนย์มาบนนะครับแต่ถ้ามาล่างก็ก็แปดศูนย์ศูนย์แปดเลยนะครับแต่ถ้ามาบนนะจัดชุดดูเจ็ดศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์แปดคุณยายเนาะ ก็ถือว่าเราติดติดไว้บ้างนะครับสามตัวเผื่อมันได้เยอะ และแปดศูนย์น่าจะเป็นเลขที่ไม่อั้นด้วยนะแอดว่านะน่าจะเป็นเลขเดียวที่ไม่อั้นเนาะ ส่วนชุดที่สามนะครับอ่าอันนี้ก็ติดติดไว้เผื่อใครชอบ ก็มีแปด เก้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็หกหกเก้า หกหกแปด เออแปลกตรงที่หกหกเก้ากับหกหกแปดนี่แอดจัดแบบเหมือนเบิ้ลหน้าเนาะ ก็ ก็ติดไว้นะครับถ้าท่านใดชอบก็สักสิบยี่สิบนะครับไม่น่าจะเสียหายนะครับเอาละครับก็น่าจะเพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็ อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับงวดนี้ก็ถือว่า คลิปเราจะน้อยแต่ว่า ประเด็นน้ำหนักก็พอใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ ก็ ก็ลองดูนะครับแอดว่าน่าจะมีลุ้นนะวันนี้ ยังไงก็ขอให้เราได้เฮยกช่องกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ